หลังจากที่มีปฏิบัติการปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายนานกว่า ห้า วัน และวิสามัญฆาตกรรมกลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบจากเหตุยิงปะทะเสียชีวิตไป สาม คน เมื่อวานนี้ที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ถอนกำลังออกจากพื้นที่แล้ว และมีการวางมาตรการป้องกันการตอบโต้อย่างเข้มงวดค่ะ กำลังทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ตรึงกำลังบริเวณป่ายางและบนถนนบ้านคลองช้างตำบลนาเกตอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี เริ่มถอนกำลังออกจากพื้นที่หลังปฏิบัติการปิดล้อมพื้นที่ป่าเพื่อกดดันให้กลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบออกมามอบตัวนานกว่า ห้า วันยุติลง หลังจากมีการยิงปะทะกับกลุ่มแนวร่วมไปเมื่อวาน เป็นเหตุให้ทางกลุ่มแนวร่วมถูกวิสามัญฆาตกรรม สาม คน ยึดอาวุธปืนสงคราม สอง กระบอก ปืนพกสั้น สอง กระบอกก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำวัตถุพยานทั้งหมดไปตรวจสอบ ขยายผลหาความเชื่อมโยงไปยังกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มอื่นๆอีก พันเอกเอกวริศชอบชูผล โฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเปิดเผยว่าการถอนกำลังพร้อมทั้งยุทโธปกรณ์ทยอยออกจากพื้นที่ปะทะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการปิดล้อม จากการตรวจสอบพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงไม่พบร่องรอยผู้ก่อเหตุคนอื่นหลงเหลืออยู่ในพื้นที่จึงได้ถอนกำลังเพื่อเปิดเส้นทางเข้าออกให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางได้ตามปกติ หลังจากที่มีการปะทะกับกลุ่มแนวร่วมทางแม่ทัพภาคที่สี่ได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงในพื้นที่เพิ่มความระมัดระวังการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนเส้นทางการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่การเข้าไปในพื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามฉวยโอกาสช่วงปฏิบัติหน้าที่เข้าก่อเหตุกับเจ้าหน้าที่ได้เพราะคาดว่าหลังมีการสูญเสียแกนนำสามคนฝ่ายตรงข้ามอาจมีการตอบโต้ค่ะ